ครับแปลงที่สอง เราก็ได้หว่านผักกวางตุ้งต้นไปด้วยนะครับท่านผู้ชม ยอดงามเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม นี่ครับสวยๆเลยครับ ชื่นใจแล้วนะครับเห็นตัวแบบนี้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับอยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะพาเข้าสวนอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมครับ ชาวนาชาวสวน ก็อยู่ที่สวนครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูแปลงนาของผมนะครับ พื้นที่ทั้งหมดแปดไร่นะครับ วันนี้ใช้พื้นที่หมดไปแล้วห้าไร่นะครับในการปลูกพืชปลูกผักครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าพื้นที่ แปดไร่นะครับผมใช้ไปห้าไร่นะครับผมได้ปลูกพืชอะไรไปบ้างผักอะไรไปบ้างนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปติดตามพร้อมกันเลยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับพื้นที่นาของผมมีทั้งหมดแปดไร่นะครับ ก็ใช้พื้นที่ปลูกพืชปลูกผัก ไปแล้ว หมดไปห้าไร่นะครับก็เหลือพื้นที่ว่างตรงโน้นอีกสามไร่นะครับมาดูอันดับแรกกันก่อนเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับจำนวนหนึ่งไร่นะครับท่านผู้ชมผมได้ปลูกพริก สายพันธุ์เทอร์โบฮอตลงไปนะครับ ตัวนี้ก็ได้เก็บเม็ดขายแล้วนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับหน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สายพันธุ์เทอร์โบฮอต จำนวนหนึ่งไร่นะครับท่านผู้ชมครับผมใช้ระบบให้น้ำแบบสายน้ำพุ่งนะครับท่านผู้ชมครับหนึ่งไร่ปลูกพริกสายพันธุ์เทอร์โบฮอตนะครับเป็นพริกลูกผสมนะครับท่านผู้ชมครับได้เก็บเม็ดขายแล้วนะครับท่านผู้ชมมีรายได้แล้วนะครับจำนวนหนึ่งไร่นะครับท่านผู้ชมพริกสายพันธุ์เทอร์โบฮอตนะครับนี่ครับพาดูสวนพริกหนึ่งไร่ก่อนนะครับ เพราะว่าปลูกรุ่นแรกก็ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูแปลงที่สองนะครับแปลงที่สองนี้ก็เยอะหน่อยนะครับเพราะว่าเราปลูกพืชผสมกันนะครับ ระหว่างต้นพริก รุ่นที่สองครับ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ทองระยะครับ ลูกผสมสายพันธุ์ทองระยะนะครับ ครับแปลงที่สอง เราก็ได้หว่านผักกวางตุ้งต้นไปด้วยนะครับท่านผู้ชมผักกวางตุ้งต้นก็ได้ขายไปแล้วนะครับเหมาให้พ่อค้าแม่ค้าไปแล้วนะครับ นี่ครับแปลงที่สองครับก็เป็น พริกรุ่นที่สองครับสายพันธุ์ ทองระยะครับ นี่ครับดูต้นของเขาครับนี่ครับยังไม่โตนะครับรุ่นสองนี่นะครับนี่ครับ แต่ที่เห็นเต็มแปลงตรงนี้นะครับเราได้หว่านผักกวางตุ้งต้น บนแปลงพริกนะครับตอนนี้ก็ขายไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับขายเหมาให้ พ่อค้าครับ เขามาเหมาไปแล้วนะครับวันนี้ก็น่าจะมาเก็บดอกผักกาดตรงนี้นะครับ ให้พ่อค้ามาเก็บเองเลยนะครับ หลังจากที่พ่อค้ามาเก็บเองหมดแล้วนะครับเราก็จะได้ ถอนต้นผักกาดออกตอนนั้นก็จะเหลือแต่ต้นพริก แบบนี้นะครับ นี่ครับ แปลงพริกรุ่นที่สองครับท่านผู้ชมครับนี่ครับให้ดูครับตรงนี้รุ่นแรกหนึ่งไร่นะครับ นี่ครับรุ่นที่สองตรงนี้ก็ประมาณสองไร่ครับท่านผู้ชมตั้งแต่แปลงนู้นมานะครับ มาตรงนี้นะครับ ขึ้นมาแล้วครับพาท่านผู้ชมมาดูพืชผักของเราที่ใช้พื้นที่จำนวนห้าไร่ในแปลงนานะครับรุ่นแรกหนึ่งไร่ไปแล้วนะครับ สายพันธุ์เทอร์โบฮอต มาดูรุ่นที่สองครับรุ่นที่สองนี้ก็จำนวน สองไร่นะครับท่านผู้ชมเยอะหน่อยนะครับรุ่นที่สองครับ เราได้เงินจากผักกาดกวางตุ้งต้นไปแล้วนะครับขายแบบเหมาครับขายทั้งสวนนี่แหละครับสองไร่นี่แหละครับ เหมาให้พ่อค้าไปแล้วนะครับ ตอนบ่ายๆพ่อค้าก็จะมาหักดอกผักกวางตุ้งต้นแบบนี้นะครับเอาไปขายตลาดต่อไปนะครับนี่ครับดูต้นพริกของเราก็ เริ่มจะโตแล้วนะครับนี่ครับ สวยๆเลยนะครับ จำนวนสองไร่ครับท่านผู้ชมครับ พริกรุ่นที่สองสายพันธุ์ทองระยะ สองไร่ พร้อมผักกาดกวางตุ้งต้นก็สองไร่นะครับ เรามีรายได้จากผักกาดกวางตุ้งต้นไปแล้วครับสบายสบายแล้วนะครับเราให้พ่อค้ามาเก็บ ผักกาดออกหมด ก็ถอนต้นผักกาดออกก็เหลือแต่ต้นพริกนะครับนี่ครับจำนวนสองไร่ครับ เยอะหน่อยนะครับรุ่นที่สองนี่นะครับ สรุปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับพริกรุ่นแรกกับรุ่นที่สองของเรา ก็จะมีจำนวนอยู่สามไร่นะครับ นะครับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับจำนวนสามไร่นะครับ หมดไปแล้วสามไร่นะครับ ทั้งผักกาดกวางตุ้งต้นแล้วก็ส่วนพริกนะครับ สามไร่ครับ เอาครับมาดูตรงนี้ครับนี่ครับ ตรงนี้ก็ หยอดผักกาดหลุมไปแล้วนะครับ ก็จะมาต่อเนื่องจากผักกวางตุ้งต้นตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นรุ่นที่สองครับผักกาดหลุมนะครับเราได้หยอดเป็นหลุมๆแบบนี้นะครับ ตรงนี้หนึ่งแปลงนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ยกมาตรงนี้อีกนะครับตรงข้างหน้านู้นนะครับ อีกสามแปลงนา ก็ประมาณหนึ่งไร่นะครับท่านผู้ชมผักกาดหลุมของเรานี้ ประมาณหนึ่งไร่นะครับเพิ่งหยอดเมล็ดลงไปได้สองสามวันนะครับท่านผู้ชม ที่ผมได้ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมไปนะครับแปลงโน้น แล้วก็ มาแปลงนี้ แล้วก็มาแปลงนี้นะครับ แล้วก็ ตรงโน้นอีกแปลงหนึ่งนะครับ ก็ประมาณหนึ่งไร่นะครับท่านผู้ชมครับ ผักกาดหลุมของเราครับใช้ผักกวางตุ้งดอกนะครับเปลี่ยนพันธุ์จากผักกวางตุ้งต้น ในแปลงนี้นะครับก็เปลี่ยนมาใช้พันธุ์ผักกวางตุ้งดอกแบบหยอดหลุมครับท่านผู้ชม คลิปหยอดผักกาดหลุม ผมก็ได้ทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับท่านผู้ชมก็ติดตามคลิปเดิมๆของเราได้เลยนะครับเอาละครับ หมดไปสี่ไร่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ แปลงพริกรุ่นแรกหนึ่งไร่ รุ่นที่สอง สองไร่รวมเป็นสามไร่นะครับ แล้วก็แปลงผักกาดหลุม หยอดไปสองสามวันก่อนนะครับอีกหนึ่งไร่ครับ สี่ไร่แล้วครับท่านผู้ชมครับ พื้นที่หมดไปสี่ไร่แล้วครับ เอาครับเหลืออีกหนึ่งไร่ครับท่านผู้ชมนี่ครับ เรามาปลูกมะเขือเทศพันธุ์สีดาครับท่านผู้ชมครับนี่ครับดูครับมะเขือเทศพันธุ์สีดาของเราครับนี่ครับท่านผู้ชมปลูกไปแล้วยี่สิบกว่าวันนะครับให้ปุ๋ยครั้งแรกไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเขาได้กินปุ๋ยก็แตกยอดออกมาแล้วนะครับนี่ครับ มะเขือเทศพันธุ์สีดาครับ ปลูกมะเขือเทศพันธุ์สีดาตรงนี้ก็อีกหนึ่งไร่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ ออกยอดมาแล้วนะครับนี่ครับมะเขือเทศพันธุ์สีดาของเรานะครับ ให้ปุ๋ยไปแล้วอายุได้ยี่สิบกว่าวันครับ ยังไม่โตนะครับ พื้นที่อีกหนึ่งไร่ก็ปลูกมะเขือเทศพันธุ์สีดาครับท่านผู้ชมครับพื้นที่ของเราก็หมดไปห้าไร่นะครับท่านผู้ชมครับ จากพื้นที่ทั้งหมดแปดไร่นะครับ ก็เหลืออีกสามไร่นะครับข้างหน้าโน้นนะครับก็จะปลูกผักกาดกวางตุ้งดอกแบบหยอดหลุมนะครับ มาต่อรุ่นที่สองตรงโน้นนะครับ ตรงนี้ก็จะ ปลูกผักกาดกวางตุ้งดอกแบบหยอดหลุมนะครับเตรียมที่ว่างไว้นะครับเตรียมไว้ก่อนนะครับ แปดไร่นี้ก็คงจะหมดนะครับท่านผู้ชมครับเราก็จะ หยอดผักกาดหลุมไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็เป็นตรงนี้ก็เป็นแปลงมะเขือเทศพันธุ์สีดาครับท่านผู้ชม นี่ครับเราใช้พื้นที่หมดไปห้าไร่ครับท่านผู้ชมครับมะเขือเทศพันธุ์สีดาก็โอ้โหครับ ได้ปุ๋ยแล้วครับดูครับ ยอดงามเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ สวยๆเลยครับ ชื่นใจแล้วนะครับเห็นตัวแบบนี้นะครับ นี่ครับดูต้นนี้ครับ นี่ครับ มะเขือเทศพันธุ์สีดาหนึ่งไร่ครับ นะครับใช้พื้นที่นาให้เป็นประโยชน์ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราได้ เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับเราก็ใช้พื้นที่นานี้ครับมาปลูกพืชปลูกผักสร้างรายได้อีกทางหนึ่งนะครับอย่างของผมนี้ก็ ปลูกพริกไปสามไร่นะครับที่เห็นเห็นข้างหน้านู้นก็เป็นพริกเทอร์โบฮอตหนึ่งไร่นะครับ รุ่นที่สองก็ สองไร่ รวมเป็นสามไร่นะครับ เราได้หว่านผักกาดกวางตุ้งต้นไปด้วยนะครับ ขายไปแล้วครับได้เงินมาแล้วนะครับผักกวางตุ้งต้นนี่นะครับ แล้วอีกหนึ่งไร่ก็ปลูกผักกวางตุ้งดอกแบบหยอดหลุมนะครับและอีกหนึ่งไร่ตรงนี้ก็ปลูกมะเขือเทศพันธุ์สีดานะครับ พื้นที่ใช้ไปหมดแล้วห้าไร่นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ นี่ครับหลุมตรงนี้ก็ เราจะคลุมแปลงมะเขือเทศพันธุ์สีดานะครับ หลังจากที่เขาออกลูกมาแล้วครับลูกเขาจะไม่ได้ตากแดดนะครับลูกเขาจะมีสีสวยนะครับ เราคลุมพื้นที่ทั้งหนึ่งไร่นี่แหละครับเดี๋ยวท่านผู้ชมก็คอยติดตามรับชมนะครับว่าเราจะมีวิธีคลุม กันแสงแดดไม่ให้ถูกผลมะเขือเทศอย่างไรนะครับ ตอนนี้ก็ขุดหลุมเตรียมฝังเสานะครับท่านผู้ชมครับขุดหลุมเตรียมฝังเสาไว้ก่อนนะครับ นี่ครับ ขุดหลุมเตรียมฝังเสาครับทั้งหนึ่งไร่นี่เลยนะครับ ตรงนี้ก็ว่างไว้นะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับว่างไว้อีกประมาณสามไร่นะครับเพราะว่าพื้นที่นาของเรา มีทั้งหมดแปดไร่ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับก็พาท่านผู้ชมมาชมแปลงนาของผมทั้งหมดทั้งมวลแปดไร่แล้วก็ใช้พื้นที่ไปแล้วห้าไร่นะครับ ในการปลูกพืชปลูกผัก เอาไว้ขายนะครับท่านผู้ชมสร้างรายได้อีกทางหนึ่งให้แก่ครอบครัวนะครับครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของเรานะครับผมมีเทคนิคดีๆอะไรก็นำมาฝากกับท่านผู้ชมนะครับ จากประสบการณ์ในการทำการเกษตรมาฝากเพื่อนๆที่มีอาชีพเกษตรกรหรือว่าเพื่อนๆที่เข้ามารับชม เพื่อเป็นแนวทางในการทำการเกษตรกรนะครับไปปรับปรุงไปประยุกต์ใช้กับของท่านผู้ชมได้นะครับ เจอกันคลิปใหม่นะครับขอบคุณครับ